แนวรุกทีมชาติไทยชุดไหนถูกใจคุณในการเจอกับจีนและก็สิงคโปร์นัดชี้ชะตาคัดบอลโลก 2026 ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยไปพร้อมๆกันครับ ย้อนไปใน 7 เกมที่อิชิอิเข้ามาคุมทีมชาติไทยนะครับ แต่ละเกมเนี่ยล้วนเป็นการเจอกับทีมที่มีระดับโลกที่แข็งแกร่งกว่าเราหมดเลย แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีกว่าหมดนะครับ แต่ว่านี่คือ 2 เกมแรกแหละ ในการเจอจีนแล้วก็สิงคโปร์ที่เป็นคู่แข่งที่เราสามารถจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ได้แบบเต็มสูบนะครับ ทั้งในแง่ของคุณภาพที่เราเองไม่ได้เป็นรองอย่างแน่นอนนะครับ เกมแรกไทยจะไปเยือนจีนที่เซินหยาง 6 มิถุนายน แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านวันที่ 11 มิถุนายนในราชมังคลากีฬาสถานนะครับ จากการประกาศรายชื่อออกมาทั้งหมด 27 คน ก่อนจะตัดตัวเหลือ 23 คนในการไปเจอจีนก่อนเกมแรกนะครับ เรามาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่าแนวรุกชุดไหนเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับในการเจอกับจีนแล้วก็สิงคโปร์ด้วยนะครับ แผนแรกเลยนะครับ ปีกซ้ายเป็นสุภโชค ปีกขวาเป็นเจริญศักดิ์ กลางรุกเป็นชนาธิปและหน้าเป้าเป็นธีรศิลป์แดงดานะครับ ถ้าเป็นชุดนี้เนี่ยก็น่าสนใจที่ว่าเจริญศักดิ์เองก็ฟอร์มโดดเด่นกับเมืองทองนะครับ ล่าสุดก่อนจะมาติดทีมชาติก็ยิงบุรีรัมย์ได้ด้วย ส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยสุภโชคเองก็คงต้องยืนพื้นกับการเล่นตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ชนาธิปเองก็คงต้องเป็นกลางรุกตัวสำคัญของไทยในการบัญชาเกม แต่หน้าเป้าเนี่ยธีรศิลป์แดงดาถ้าเข้ามาเราคงจะมีภาพที่เห็นการเก็บบอลในแดนหน้าของเทพมุยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองธีรศิลป์เองก็เพิ่งจะลงเล่นในคัดบอลโลกหนเนี่ยไปแค่เกมเดียวนั่นคือการเจอสิงคโปร์ในการเป็นตัวสำรองนะครับ การได้เห็นเทพมุยลงเป็นตัวจริงก็น่าจะมีมิติมีการสร้างเกมบุกที่ทำให้ไทยเองก็มีพิษสงที่เฉียบคมมากกว่าเกมก่อนๆก็เป็นไปได้นะครับ แผนที่2นะครับก็คือสุภโชคทางซ้ายเหมือนเดิม แต่ทางขวาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสุพนัทนะครับ แล้วก็กลางรุกเป็นชนาธิปหน้าเป้าเป็นธีรศิลป์ชุดนี้จริงๆผมก็มองว่าเซนบอลเองก็ทันกันเหมือนในชุดแรกแหละครับ แต่ว่าสุพนัทเองถ้าออกสตาร์ตตัวจริงก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าจากเกมที่เจอเกาหลีใต้เนี่ย เจ้าแบงค์เองก็ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับ ก็บางคนเองบอกว่าอยากเห็นเจ้าแบงค์เนี่ยเล่นเต็มเต็มเกมเลย ถ้าแผนนี้ก็น่าจะทำให้ตอบโจทย์กับแฟนบอลที่หลายๆคนอยากให้เจ้าแบงค์เนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงเล่นครบ 90 นาทีนะครับ แผนที่3เนี่ยสุภโชคฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ฝั่งขวาสุพนัท กลางรุกชนาธิปแต่หน้าเป้าเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับ ก็สุภชัยโอ้โหเล่นร่วมกับทางสุภโชค สุพนัทมาตลอดนะครับ เซนบอลทันกันอยู่แล้ว แล้วก็เล่นร่วมกับชนาธิปเองก็มาสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็รู้จักมักจีกันเป็นอย่างดี ก็มองว่าแผนนี้สุภชัยก็คงจะได้ความสดแล้วครับ แล้วก็ร่างกายที่น่าจะดูฟิตเต็มร้อยกว่าธีรศิลป์แดงดา เพราะธีรศิลป์เองก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา โอเค แต่ว่าสุภชัยเนี่ยก็ยืนระยะกับไทยลีกในฤดูกาลเนี่ยได้ดีมาตลอดนะครับ แล้วก็ยิงประตูอย่างถล่มทลาย แล้วก็ลุ้นเป็นดาวซัลโวคนไทย 2 สมัยติดอยู่ด้วยนะครับ แผนสุดท้ายนะครับ ก็สุภโชคทางซ้ายเหมือนเดิม กลางรุกเป็นชนาธิปแต่ปีกขวาเนี่ยเป็นเจริญศักดิ์วงกร เล่นกับปรเมศวร์ อาจวิไลที่เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ เมืองทองกับปรเมศเองก็ต้องยอมรับว่าปรเมศเนี่ยไม่ใช่หน้าเป้า จ่าๆนะครับเล่นกับเมืองทองแต่ว่าประเมศก็มักจะสอดหาพื้นที่ในการเล่นหลังลายแล้วก็เข้าไปทำประตูได้ดีหลายต่อหลายครั้งนะครับเป็นนักเตะไทยอีกหนึ่งคนที่ยิงประตูเกิน10ลูกได้นะครับในฤดูกาลนี้ แล้วก็กำลังมั่นใจมากๆเลยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับเกมล่าสุดที่ชนะบุรีรัมย์ 2-0 นะครับแล้วก็เล่นกับเจริญศักดิ์น่าจะเข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดีส่วนกับทางชนาธิปแล้วก็สุภโชคเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเคยเล่นร่วมกันมาแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเห็นเรื่องของความกระหาย passion แล้วก็ความบ้าบิ่นในการวิ่งเข้าหาบอลนะครับในการ pressing ของปรเมศที่ร่างกายเขาถือว่าฟิตมากๆนะครับสังเกตในเกมกับบุรีรัมย์ล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาเองก็ไล่ press จนกองหลังบุรีรัมย์เองก็มีสั่นๆเหมือนกันนะครับต้องเตะทิ้งในหลายๆจังหวะทำให้เซตเกมจากหลังไปหน้าได้ไม่ง่ายด้วยและเชื่อว่าน่าจะเป็นนักเตะที่มีวินัยพอในการเล่นเกมรับอย่างต่อเนื่องและแข็งแกร่งพอที่จะเล่นเกมรับตลอด 90 นาทีนะครับและแฟนๆอยากจะเห็นอิชิใช้นักเตะ 4 ตัวบนในเกมรุกเนี่ยเป็นใครลองคอมเมนต์กันบอกหน่อยนะครับในคลิปนี้ในการเจอกับจีนซึ่งชี้ชะตาสำคัญมากๆนะครับเราจำเป็นต้องชนะแล้วก็มาเจอสิงคโปร์ก็ต้องการคว้าชัยชนะเหมือนกันนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ